อันนี้ก็วิธีการปลูกเนี่ยน้องลุงคือเราจะแบ่งใช่ไหมครับนี่
ค่ะแบ่งค่ะ
แบ่งครึ่งพูดง่ายเพื่อประหยัดเราไม่ได้รีบมากพูดง่าย
จ้า ค่ะ
เราไม่ได้รีบมากเราก็หนึ่งเสานี่มันเท่าไหร่สามเมตรเนาะ
สามเมตรค่ะพี่
สามเมตรแล้วก็เราก็ปลูกตรงนี้ก็ไปด้านในให้ชิดนะครับ
ค่ะ
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาแถวแถวอำเภอวานอนนิวาส แถวแถวจังหวัดสกลนครนะครับ มาส่งไผ่หลอด ท่านนี้นี่ก็เป็นผู้ที่มีอุปการะคุณเนี่ยเขาซื้อไผ่หลอดมาสี่ร้อยเสร็จแล้วก็ไม่พอครับเอามาเพิ่มอีกหนึ่งคันรถอีกประมาณสองร้อยห้าสิบนี่ก็กำลังลงไผ่เขาเรียกว่าไผ่หลอดครับ นี่อันนี้นะเที่ยวนี้ก็ สวยๆเลยครับนี่ อันนี้เจ้าของคนเขาเรียกว่าคนดูแลนะเป็นผู้จัดการของสวนนะ
คนดูแล
เป็นเจ้าของผู้จัดการสวนนะ อ่าอันชุดเก่านี่เราปลูกนี่คือสภาพไหนครับเนี่ยคือแบ่งเหรอ
แบ่งค่ะ
อ่าน้องน้องน้องชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อลุงค่ะ
น้องรุ่งนะอ๋ออยู่ที่นี่เลยตรงนี้เขาเรียกอะไรบ้านอะไรนะ
ค่ะ มันจำปาดงพี่
อ๋อตรงที่ตรงนี้คือบ้านจำปาดง
แถว
บ้านจำปาบงแต่ว่าตำบลล่ะ
ตำบลกุดเรือคำ
ตำบลกุดเรือคำอ่าน้ำอ่าไอวานอน
ค่ะ อำเภอวานอนค่ะพี่
อำเภอวานอนจังหวัดสกลนครเนาะ
จ้า
เอ่อสภาพที่ดินเดิมเนี่ยเขาปลูกอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ปลูกพวกมันสำปะหลังค่ะ
ที่นี่นะมันสำปะหลังนะ
ค่ะ
โอ้เดิมๆปลูกมันสำปะหลัง
ทำนาทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ทำนาก็ได้ด้วย
ค่ะ
เออทำนาปลูกมันสำปะหลังแต่ตอนนี้ตรงนี้นี่ที่ซื้อใหม่เนี่ย ประมาณเมื่อกี้บอกสิบหกไร่เนาะ
สิบสิบสี่ไร่พี่
สิบสี่ไร่อ๋อทำสวยๆเลยเนาะ
ค่ะ
ทำเป็นสระแบบ ขุดแบบสวยเขาเรียกว่าขุดแบบสวยนะ อ่าแล้วนี่มาทำอยู่ที่ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วหนึ่งปีสองได้สองปีได้ไหมหรือว่าไม่ถึงอ่ะ
ปีกว่าปีกว่าแล้วพี่
อ๋อปีกว่าแล้วนะที่เริ่มเริ่มทำจากนี้นะสิบสี่ไร่เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเดิมก็เป็นพวกไร่มัน
ไร่มันทำนา
นะละแวกนี้นะ
จ้า
เออก็สวยๆแล้ว เดี๋ยวเราไปเราอยู่ตรงโน้นอันนี้ก็วิธีการปลูกเนี่ยน้องลุงคือเราจะแบ่งใช่ไหมครับนี่
ค่ะแบ่งค่ะ
แบ่งครึ่งพูดง่ายเพื่อประหยัดเราไม่ได้รีบมากพูดง่าย
จ้า ค่ะ
เราไม่ได้รีบมากเราก็หนึ่งเสานี่มันเท่าไหร่สามเมตรเนาะ
สามเมตรค่ะพี่
สามเมตรแล้วก็เราก็ปลูกตรงนี้ก็ไปด้านในให้ชิดนะครับ
ค่ะ
ให้ชิดแล้วเราก็แบ่งครึ่งก็จะประมาณเจ็ดถึงแปด เนาะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดถึงแปดตุ้มแบบโน้น
ค่ะ
แบบโน้นแบบโน้นอ่าฝาดไป
โอเค
แบบโน้นแต่ว่าแบ่งแล้วก็ได้ประมาณสิบห้า สิบสี่ สิบห้าอยู่อย่างนี้นะโอ้โหนี่ต้องใช้มหาศาลเลยสิไอ้นู้นก็ต้องไปนู้นไปอีกอ่ะ
ค่ะพี่ ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ถ้าเกิดมันเต็มที่แล้วมันจะสวยมากเดิมเนี่ยเอามาปลูกแล้วสี่ร้อยนะครับนี่นี่ลองดูสภาพนะครับตอนนี้หน้าฝนก็
ยาขึ้น
อาจจะมีหญ้าบ้างก็ธรรมดาธรรมดา
ตัดไปแล้วแต่ก็ขึ้น
เออมันก็ธรรมดาครับนี่กำลังแทงเลยนี่ประมาณกี่เดือนสองสามเดือนได้ไหม สามเดือนที่แล้วไหมโดยประมาณ ถึงไหม
น่าจะถึงถึงนะพี่
เนอะ กำลังแทงไม่ใช่อะไรแล้วนี่ก็คล้ายๆไม่ได้บำรุงอะไรมันก็ธรรมชาติของมันนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรรดน้ำก็ไม่ต้อง เออก็คือธรรมชาติเห็นไหมครับก็สามารถที่จะเติบโตได้เองพูดง่ายนะและได้ดูเขานี่คือถ้าทางไอเดียคือให้มันนุ่มนวลให้มันซอฟต์ไม่ให้ต่อไปก็อะไรก็เข้าไม่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
สบายเลยนะนี่อ่าอันนี้ก็มาปลูกไว้โดยประมาณสามเดือนที่แล้วนะครับ มาแล้วก็ยังไม่พอจะปลูกอีกก็คือกล่าวว่าพอดีเต็มไปนู่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าข้างหลังนู้นตรงนู้นนี่ยังไม่ได้มีมั้ง
ข้างหลังมีมีชะอม
อ๋อเขาใช้ชะอมนะไม่รู้รอบนี้ก็ลองดูว่ามันพอหรือไม่อันนู้นก็ของที่นี่ใช่ไหมครับนี่
ค่ะคนละเจ้า
อ๋อคนละเจ้ากันโอเคแค่ที่นี่นะ
ค่ะ
อ๋อคนละเจ้ากันนึกว่าเจ้าเดียวกันนะถนนนี่ก็เข้าเข้าง่ายเนาะ
ค่ะ
ไม่นี่ขนาดเมื่อคืนนี้ฝนกระหน่ำก็เข้าได้สบายตรงนี้ก็ฝนช่ำเลยนะครับนี่ อ่าแล้วก็เขาก็มีสระนี่สวยๆเลยเนาะ แม่รูปสระเขาสวยเลยนี่ อืมขุดมานานแล้วครับสระนี่
ได้ประมาณ
เดือนหนึ่งได้ไหม
เดือนหนึ่งแล้วค่ะพี่
อ๋อแล้วก็ในสระก็
เนี่ยน้ำกำลังเต็มสระ
มีมะพร้าวนะครับมี
มีทุกอย่างค่ะถามหาอะไรได้หมด
มีมะพร้าวมีอะไรพื้นที่สิบสี่ไร่นะครับนะแล้วเขาก็ปลูกหลายๆอย่างไอ้นี่เขาเรียกอะไรเนี่ยไอ้น้อง เอื้องไหมนาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เขาเรียกเอื้องไหมนาเนาะ
ต้นเอื้อง
เออ
แกก็เอามาปลูกแกชอบต้นไม้
เออเอื้องไหมนาลุงก็พอจะรู้จักนิดหน่อยเขาเรียกเอื้องไหมนาเป็นการสวยหรือยังไง
แกชอบดอกมัน
อ๋อดอกมันสวยค่ะโอเคอันนี้เอื้องไหมนานะครับก็มีและข้างในก็จะเป็นพวกไม้ป่ามั่งพวกอะไรทุกอย่างเลย มีลูกสมุนแต่หรือว่ามันที่อื่นมันมา
ที่อื่น
เนาะโอ้โหนี่บรรยากาศต่อไปนี่เรียกว่ามาอยู่อาศัยนี่แบบชื่นใจเลยเนาะแถวๆนี้เนาะอืมก็เดิมๆนี่ก็จะเห็นว่ามีพวกยางพาราก็มี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำมันทำนาเหรอ
ค่ะ
อืมแล้วดู
แต่ก่อนฝั่งนี้เป็นเขาทำป่ามันเนี่ย
เนอะแสดงว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าลุ่มมากนะทำมันได้นี่แต่ว่าค่อนข้างลุ่มเพราะว่ามีนาแถวนั้นนะ
ค่ะ ค่ะทำนาด้วยทำ
ทำมันด้วยจังหวะหน้าแล้งมั้งน้ำนี่นี่อ่าที่นี่เจาะบาดาลได้ไหมหรือไม่ค่อยมีคนเจาะฮะ
เจาะแล้วค่ะเจาะแถวนี้ก็เจาะมาหมดหลังนี้ก็เจาะ
เลอ เจาะบาดาลเหรอ
อันนี้ก็เจาะเนี่ย
อ๋อลึกไหมน้องรู้ไหมกว่าจะได้น้ำนี่ลึกไหมเช่นสิบเมตรยี่สิบเมตรรู้
แต่ว่า ตรงนี้ที่เขาเจาะไว้น่ะไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่า
อ่า
มันเป็นบ่อเก่าเขาที่เขาใช้ยางพารา
อ๋อ อ่าก็คือเจาะ
เอาท่อลงแค่สิบสิบสองเมตรเองนะ
สิบสองเมตรก็ได้เจอน้ำแล้ว
มันเพราะว่ามันมันลงไปไม่ได้น่ะ
อ๋อ
ท่อเก่ามันอ่ะ มันน่าจะตันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็น้ำมีใช้ตลอดอ่ะ
อ๋อ แต่แต่ก็แสดงว่าน้ำไม่ไม่คือค่อนข้างตื้นถ้าถ้าแพบถ้าแบบนี้นะค่อนข้างตื้นบางที่โอ้โหเล่นก็เป็นเจ็ดสิบเมตรอะไรอย่างงู้นนะ
อืมแต่นี่ประมาณห้าสิบนี่แหละ
เหรออ๋อก็เจอน้ำแล้วอันนี้มีอันนี้ของเขาทำปาล์มนี่คุณ
ค่ะ ใช่อ่ะ
ปาล์ม
เขาเพิ่งปลูก
เอออันนี้เป็นปาล์มเนาะเป็นทุ่งนาเก่าแต่ว่าลงปาล์มไป เออแสดงว่าที่ที่นี่ก็เหมือนเป็นที่อยู่อาศัยของคนที่พอมีจะสตางค์หน่อยนึงไม่ได้ว่ามาทำนาอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นที่ซื้อใหม่เนาะ
อ่า อ่า
ทีนี้โดยประมาณประมาณหน่อยน้องน้องก็มาคงไม่ได้รู้เป๊ะๆหรอกโดยประมาณถ้าเขาซื้อขายกันโดยประมาณ
เป็น อ่า
พอรู้ไหมโดยประมาณ
ได้ละแสนกว่า
แสนแสนกว่า เออ
เดี๋ยวรถเต็มใช่
รออีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวสวยๆเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดได้มีโอกาสมาเนี่ยลุงก็จะมาดูสักหน่อยว่า หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะ อ่าตรงนี้ก็จะเริ่มมีหน่อแล้วนะนี่น้องก็ยังไม่มีให้ปุ๋ยให้เปื่อยอะไรเลยคือธรรมชาติจริงๆเลย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วมั้งเนี่ยหรือยังไม่เคยให้
เคยใส่ไปแล้วเป็นปุ๋ยขี้ไก่
เนอะ อ๋อขี้ไก่ก็มีใส่บ้างนะ
ใส่รอบเดียว
ใส่รอบเดียวนะเราก็คือเวลาปกตินะการที่เขามี มีรั้วเนี่ยนะครับมันมีรั้วมันก็เป็นอาณาเขตมีความปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่หลายท่านก็เอาไผ่เข้าไปเพื่อความนุ่มนวลเพื่อให้มันแน่นมากขึ้นนะแล้วต่อไปเนี่ยมันจะหุ้มหุ้มทีนี้จะแน่นแล้วจะสวยเลยทีนี้สมมติว่ามันสวยขึ้นมาเราสูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไอเดียบางคนก็จะปลูกแล้วห่างอันอาจจะเม็ดครึ่งหรืออาจจะเป็น บางคนถึงบังเพื่อนบ้านสมมติแต่นี้ตรงนี้ไม่น่าจะบังนะไม่น่าจะบังเพราะว่าเพื่อนบ้านอะไรมันก็วิวสวยบางคนเขาบังเพื่อนบ้านเล่นเขาไปสองเมตรก็มี
อืม
นะแล้วก็แต่เขาก็ตัดนะหลังจากนั้นตัดแต่เราไปเคยเจอบางคนก็ปล่อยเลยไม่ตัดก็สวยอีกแบบหนึ่งแต่บางคนตัดมันเสมอเป๊ะ
ค่ะ ใช่ทำเป็น
อ่า
แต่ว่าป้าน่าจะทำเสมอนะพี่เพราะว่าทำให้มันเป็นรั้วอืม
ก็ยังไม่รู้ เหรอถ้างั้นก็ต้องตัด ถ้างั้นก็ต้องตัดพออย่างนี้ก็ประมาณนี่ความความสูงเขาประมาณเท่าไหร่นี่เม็ดเม็ดครึ่งมั้ง เดี๋ยวดูประมาณหน่อย เราก็อยากเรียนรู้ไปด้วยว่าเขาฝังแล้วก็โผล่มาเท่าไหร่ ประมาณเม็ดครึ่งเออโดยประมาณนี้คุณ มาใกล้ใกล้หน่อยนี่ให้เห็นตรงนี้ โดยประมาณเม็ดครึ่งนะครับนี่อ่าก็แสดงว่าต่อไปเราก็ประมาณเม็ดครึ่งอย่างนี้ก็ตัดเป๊ะก็สวยเลย อ้าวนี่คือไอเดียครับสำหรับการทำไผ่หลอดทำรั้วนะครับไผ่ชนิดนี้เนี่ยคนที่มาซื้อสมมติสิบคนนะทำแบบนี้สักเก้าคนทำเป็นรั้วสักเก้าคนหนึ่งคนทำหลอด
ค่ะ
<laughs> เออแต่มันก็ได้ด้วยเนี่ยได้หลอดได้ด้วย
ค่ะ
ต่อไปมีน้ำมะพร้าวเอาตรงนี้แหละไปดูดได้เลย อ้าวโอเคขอบพระคุณ เจ้าของเนาะแล้วก็คนที่เป็นผู้จัดการสวนดูแลด้วยอ่าขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณน้องรุ่งนะเรากลับเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ